อยากจะให้อาจารย์ช่วยขยายความอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอะค่ะว่าการกระจายอำนาจหน้าที่นี้คืออะไร
เบื้องต้นนะเราต้องเข้าใจว่าเราอยู่ภายใต้โครงสร้างของประเทศนี่3โครงสร้างนะโครงสร้างที่1คือโครงสร้างการมีอำนาจรวมศูนย์นะก็คือกรุงเทพนะนี่คือจุดศูนย์รวมอำนาจ แล้วก็เรื่องของโครงสร้างภูมิภาคก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด โครงสร้างอำนาจท้องถิ่นคืออบตเทศบาลนะดังนั้นประชาชนถ้าเข้าใจว่าเขาอยู่ตรงไหนของอำนาจนะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงการกระจายอำนาจก็คือการที่จะให้รัฐบาลส่วนกลางเนี่ยให้อำนาจคนท้องถิ่นมากขึ้นกว่าที่มันแค่อบต.ทำอะไรฮะอบต.ก็คือเก็บขยะนะอบต.ก็คือเป็นทางผ่านของโครงการใหญ่ๆที่โครงการนมเนี่ยนมที่ให้ลูกเราเนี่ยก็คือผ่านโครงการอบต.แต่ว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเขาอยากจะทำมากกว่านี้แต่ว่าอบต.ไม่มีอำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ให้ชี้ภาพอย่างชัดเจนว่า อบต.หรือการกระจายอำนาจของอบต.มันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของอำนาจที่ประชาชนควรจะมี ดังนั้นการกระจายอำนาจตัวนี้นี่มันก็ไม่ใช่ง่ายๆที่ชาวบ้านที่ถูกเสี่ยมสอนและอยู่ในกรอบของการกำหนดอำนาจโดยส่วนกลางดังนั้นต่อไปนี้เนี่ย ชาวบ้านต้องเข้าใจว่าตัวเองมีอำนาจมากน้อยเพียงใดนะอำนาจอันนี้มันไปเกี่ยวข้องกับสิทธิทางการเมือง นะสิทธิทางการเมืองถ้าเรากลับไปดูสิทธิทางการเมืองเนี่ยประชาชนเข้าใจว่าการเมืองคือการเลือกตั้ง นะเลือกอบต.เลือกกำนันเลือกสจ.เลือกผู้สสอย่างเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วอำนาจเนี่ยทางการเมืองสิทธิทางมามากกว่าที่แค่การดอนบัตรการเลือกตั้ง อันนี้เป็นเรื่องปกติของการสนับสนุน ของกลไกรัฐต่อการที่จะทำให้ประชาชนเข้าใจต่อบทบาทหน้าที่และสิทธิต่างๆตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ อันนี้เราจะว่าประชาชนไม่ได้ต้องไปว่าที่รัฐที่ไม่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่
ค่ะแล้วเหมือนงานในวันนี้มันจะช่วยเชื่อมต่อถึงงานเก่าๆที่อาจารย์เคยเคลื่อนไหวมายังไงบ้างอะคะ
อันนี้ผมให้ข้อสังเกตเลยว่า งานวันนี้คนที่มานี่ไม่ได้มาผ่านการจัดตั้งของเราหมายถึงว่าคนที่มาเมื่อที่10ที่ผ่านมาหรือมาเรื่องกระจายอำนาจเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าใจเบื้องต้นเขาจะไปที่ไหนนะอันนี้เป็นเรื่องเพราะว่ามาวันนี้ส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตเห็นสายตาแล้วก็คนที่มากลุ่มผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากในเรื่องของความรุนแรงซึ่งเป็นสิทธิ ต่อตนเองมากกว่าที่จะมองเรื่องของโครงสร้างทางการเมืองการปกครองงั้นเป็นเรื่องปกตินะสองมาเรื่องพรก.จริงอยู่ว่าเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับทั้งพื้นที่แต่ว่าคนที่ได้รับผลกระทบคือปัจเจก ครอบครัวบางครอบครัว ที่อาจจะถูกประทับตราว่ามีถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องความการก่อความไม่สงบนี่เป็นเรื่องนี้ดังนั้นคนที่มาวันนี้นี่ จึงไม่แปลกว่าเขาจะเข้าใจมากน้อยเพียงใดแต่ว่าเราจะต้องสังเกตว่าพรุ่งนี้นี่คนที่มานี่ เขาจะมีความรู้พื้นฐานมากน้อยเพียงใดนี่เป็นเรื่องแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องกระจายอำนาจเป็นเรื่องที่ กลไกของภาคประชาสังคมเองที่เข้าใจต่อโครงสร้างนี้นี่ต้องทำงานมากขึ้น นี่เป็นเรื่องที่เราคาดเดาไม่ใช่คาดเดาคาดการณ์ว่า พื้นฐานภาพรวมของการกระจายอำนาจยังคงต่ำอยู่ในความรู้สึกและความเข้าใจของเขา
มีอะไรถามอีกไหม
มีอย่างอื่นหรือเปล่าที่ไปสังเกตดู เผื่อว่าเขาจะได้ตัดต่อ
นั่นแหละส่วนใหญ่ก็คือไม่เข้าใจค่ะที่หนูไปเพ่นพ่านอยู่แถวร้านหนังสือเมื่อเช้า
ครับ ถูกต้องอันนี้เราไม่ได้แปลก ถ้าไปเปรียบเทียบของปัตตานีมหานครเนี่ยซึ่งคนที่มาของปัตตานีมหานครเขาจะมาด้วยการถูกปูพื้นฐานจากวิทยุมา
อืม
งั้นมาวันนี้คุณจะไปถามเลยนะเขาถามว่าเขาจะได้อะไรแล้วเขาทวงสิทธิแล้วที่ผ่านมาทำไมเขาไม่ได้รับการเยียวยาจำนวนอยากที่เขาอยากจะได้นี่เป็นเรื่องปกติครับเราไม่ว่ากัน งั้นเรื่องการกระจายอำนาจนี่เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ชาวบ้านที่ไม่เข้าใจนะผมคิดว่าระดับปัญญาชนเองก็อาจจะไม่เข้าใจต่อโครงสร้างอำนาจที่เราถูกควบคุมอยู่เนี่ย
แล้วเหมือนในแง่ของอาจารย์เองพอจะมีวิธีไหนบ้างที่เราจะสื่อสารให้เขาเข้าใจอะค่ะว่าตกลงการกระจายอำนาจคืออะไร
สำคัญที่สุดก็ต้องแยกคนออกมาในการที่จะสื่อสารคือระดับปัญญาชน ในระดับคนที่มีการศึกษาโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาเนี่ยต้องให้แบบเพื่อที่เขาจะไปสื่อนะคนที่เป็นแกนนำในชาวในหมู่บ้านเขาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้คนที่จะต้องเข้าใจสิทธิของตัวเอง สิทธิของตัวเองนี้มันไม่ได้หมายความว่าสิทธิที่ตัวเองจะได้รับผลประโยชน์นะในทางวัตถุ ซึ่งเราจะต้องไป ทำความเข้าใจสิทธิในฐานะที่เป็นพลเมือง ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ภายใต้การ ครอบครองการปกครองของเชิงอำนาจงั้นตรงนี้ มันก็ต้องพูดต่อไป ต้องใช้กลไกเยอะต้องใช้กลไกสื่อ กลไกหนังสือนะที่ต้องกระปลุกให้คนอ่านนะคนพื้นที่อ่านงั้นของปัตตานีมหานครนอกเหนือการใช้วิทยุนะเราก็พยายามที่จะใช้หนังสือนะต่อไปเป็นยุทธศาสตร์การอ่านหนังสือ อันที่สามก็คือการลงทำกลุ่มเวทีว่า คุณจะขับเคลื่อนนี้ได้มากน้อยเพียงใดงั้นเราคิดว่า3ส่วนที่ปัตตานีมหานครเตรียมเนี่ย ก็คือ เป็นกลไกสำคัญที่จะให้คนเข้าใจถึงสิทธิเข้าใจถึงการทำงานทางการเมือง นะ
ภาคใต้หรือว่าห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่ถ้าจะให้แก้ก็จะต้อง เป็นคนที่มีความสามารถและก็สามารถรับรู้ได้ว่าในเหตุการณ์พื้นที่ของจังหวัดเนี่ยเขาเกิดเหตุการณ์จุด เขาเรียกอะไรจุดเริ่มต้นมาจากไหนแล้วก็ถ้าจะให้แก้ไขก็จะ มองในเรื่องของถ้าสมมุติทุกคนให้ความร่วมมือก็น่าจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้
อ๋อ
มองที่ความการให้ความร่วมมือมากกว่า
คือการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้เหมือนกับว่า คือมันอยู่ตรงไหนคือรัฐสามารถแก้ไขถูกวิธีคือมุมมองจากนักศึกษาเองเนี่ยคือสามารถแก้ปัญหาถูกวิธีหรือยังคะ
ก็ถ้ามองง่ายๆก็คือว่าให้ทางราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ย ให้เข้าถึงกับปัญหาแล้วก็ให้ฟังความคิดเห็นจากประชาชนมากกว่า ถึงสามารถที่จะแก้ปัญหาได้
แล้วก็เหมือนว่าการกระจายอำนาจ ใน
สู่ชุมชน
ค่ะสู่ชุมชนในวันนี้มีส่วนในการแก้ไขปัญหามากน้อยแค่ไหน
ใช่ผมว่ามีส่วนในการแก้ไขปัญหามากโดยผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของผมเคยไปเป็นนักข่าวช่วงหนึ่งมาว่าเขามองว่าถ้าสมมุติเครือข่ายยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็สามารถที่จะแก้ไขในจุดที่เป็นปัญหามากเท่านั้นครับ
ค่ะแล้วก็ เหมือนว่าอยากจะทิ้งท้ายอะไรเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างอะ
ครับก็
เหมือนกัน
ถ้ามองในส่วนของราชการอย่างที่ ได้เรียนมาว่าจะให้การข้าราชการแก้ไขในด้านใดก็คืออยากจะให้ฟังประชาชนมากกว่าแล้วก็ นำไปไตร่ตรองแล้วก็มาแก้ไขตรงจุดที่ประชาชนมีความต้องการมากที่สุด
ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยค่ะเหมือนว่าเราจะแก้ไขมันยังไงบ้างอะคะมีจากมุมมองของเราแบบเนี้ยค่ะ
นะครับในการแก้ไขมันก็คือเริ่มต้นเราคือตัวพวกเราในสามจังหวัดต้องให้ความร่วมมือกัน
ค่ะ
ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยสอดส่องดูที่ว่าจะไม่ให้เกิดเหตุ
ค่ะ ก็คือช่วยตรวจสอบสอดส่อง
จะ ช่วยเป็นหูเป็นตาถูกต้องนะ
ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนงานในครั้งนี้ค่ะเหมือนการกระจายอำนาจสู่ประชาชนแบบนี้ค่ะแล้วก็เหมือนมีส่วนที่ว่าจะแก้ไข ปัญหาสามจังหวัดมากน้อยแค่ไหนบ้าง
คือความรู้คือปัญหาของ อะไรนะที่ว่าจะลงไปสู่ภาค มันก็ขึ้นอยู่ ตัวนี้ก็เขาก็กำลังนะกำลังก็จะทำ
หลวงใช่ไหมเป็นคนสร้างใช่ไหม เวลาเขาสร้างถนนเนี่ยเขาถามเราก่อนไหมว่าจะสร้างระยะทางเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่เขาถามเราไหม ไม่ถาม แล้วเราจะรู้ไหมเขาเอาเงินไปสร้างจริงเท่าไหร่และเขาคอร์รัปชันไปเท่าไหร่ รู้ไหมไม่รู้ถ้าชาวบ้านทำเองล่ะดีไหม เรารับเหมาเองทำเองดีไหม ถูกไหมนี่แหละคือต้องการกระจายให้ชาวบ้านคิดเองให้ชาวบ้านทำเองลงทุนเองเก็บภาษีเอง สมมติว่าเรา ตัดยางได้วันนี้ วันละ 1,000 บาท 1,000 บาทเราเสียภาษีให้รัฐบาลเท่าไหร่ สมมติว่า 7% 1,000นะจ่ายให้รัฐบาล70 บาท 7% 70 บาทและทั่วประเทศเนี่ยคนตัดยางได้วันละเท่าไหร่70 ล้านบาทต่อวันสมมติ รัฐบาลเอาเงิน70 ล้านบาทเนี่ยมาสร้างถนนให้พวกเราเนี่ยโดยไม่ถามเราแล้วเราต้องการถนนสายไหนสายไหนเราชอบไหมอย่างนี้ ชอบไหม รัฐบาลเป็นคนสร้างเราไม่ต้องถามเราอ่ะ ที่กระจายนั่นคือเราเป็นคนคิดเองว่าเราต้องการเอางบประมาณไปสร้างถนนเข้าบ้านเราเนี่ยจะสร้างระยะทางเท่าไหร่ไปจากไหนถึงไหนเป็นคนคิดชาวบ้านเป็นคนคิดเนี่ยนี่แหละคือกระจายอำนาจอย่าให้รัฐบาลเป็นคนคิด เราให้คนชาวบ้านคิดเองนี่แหละคือการกระจายอำนาจ
ว่าถามว่าแก้ไขได้ไหมมันก็เป็นเสียงเสียงหนึ่งที่มาจากประชาชนรวมตัวกัน มันก็มาจากหลายเสียงนะเป็นตัวแทนของประชาชนในพื้นที่ว่าเขาต้องการอะไร สิ่งที่เขาต้องการในวันนี้คือว่าหนึ่งก็คือหลักๆเลยคือกฎหมายพิเศษก็คืออย่างเช่นพรกฉุกเฉินเขาเนี่ย ไม่อยากเอาพรกฉุกเฉินซึ่งเนี่ยใน8 ปีจนถึงวันนี้เนี่ยถามว่าใช้กฎหมายพิเศษแล้วเขาได้อะไรบ้าง กับการเหตุการณ์ลดลงหรือไม่ หรือความรุนแรงยังคงมีอยู่ใช่ไหมเขาต้องทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องกลับไปทบทวนว่า กฎหมายพิเศษเหล่านี้เนี่ยช่วยได้จริงหรือเปล่า